แม่ปุ้ยเผยแล้วนะครับเรื่องแอนโทเนียกับเป๊กเศรณีซุ่มคบกันจริงหรือแค่ข่าวลือ สนับสนุนโดย TAKASE เพลง I Can Breathe
I can't breathe when you look at me like that เหมือนโลกทั้งใบมันโดนลงที่ใจ
ฟังได้แล้ววันนี้ที่ Music Streaming ทุกแพลตฟอร์มและ YouTube TAKASE Official เพื่อนๆเคยเห็นข่าวลือในโซเชียลกันไหมครับว่าตอนนี้นะครับมีกระแสว่าแอนโทเนียโพซิ้วนะครับรองอันดับหนึ่ง
I can't breathe เมื่อเธอไม่
Miss Universe ปี สองพันยี่สิบสาม กับเป๊กเศรณีชาญวีรกุลนะครับลูกชายของนายกอนุทินชาญวีรกูลกำลังซุ่มคบกันล่าสุดนะฮะแม่ปุ้ยปิยาพรจาก เค พี เอ็น ก็ได้เปิดใจชัดๆต่อประเด็นนี้นะครับว่ารู้ข่าวลือแล้วแต่ยังไม่ทราบรายละเอียดนะครับว่าความสัมพันธ์ของแอนโทเนียและเป๊กจะเป็นแบบนั้นจริงขนาดไหนแอนโทเนียเขามีเพื่อนเยอะถ้ามีความสัมพันธ์จริงจังกับใครเธอจะเป็นฝ่ายบอกเองไม่ต้องให้คนอื่นพูดแทนแม่ปุ้ยเองนะฮะก็รู้จักกับเป๊กในฐานะคนที่เคยพบกันตามงานมองว่าเป็นคนดีมีมารยาทและเป็นคนน่ารักและแม่ปุ้ยก็ยังพูดอีกว่าจะไม่เข้าไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของลูกนะฮะเพราะแอนโทเนียเป็นผู้ใหญ่แล้วและมีวิจารณญาณในการตัดสินใจชีวิตด้วยตัวเองคำตอบแบบนี้นะครับก็ทำหลายคนในโซเชียลใจชื้นขึ้นมาเลยทันทีนะครับเพราะมันไม่ได้ยืนยันว่าซุ่มคบกันหรือมีความสัมพันธ์ลึกมากกว่าเพื่อนธรรมดาแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธแบบแรงๆเหมือนกับข่าวลือบางสำนักสาเหตุของข่าวนี้นะครับประทุจากเพจวงในนะฮะได้โพสต์ว่าแอนโทเนียซุ่มคบลูกชายนักการเมืองชื่อดังซึ่งพอมีคำว่าลูกชายนักการเมืองปุ๊บกระแสก็ถูกขยายทันทีนะครับเพราะเป็นเรื่องความรักของคนดังที่เกี่ยวกับสายตระกูลใหญ่มักจะดึงดูดความสนใจสูงมากกว่าเรื่องปกติทั่วไปคนจึงไม่เพียงแค่สงสัยนะฮะว่าทั้งคู่สนิทกันจริงหรือไม่แต่ยังขยายไปถึงว่าจะเป็นคู่ที่สังคมจับตาในอนาคตไหมเพราะชื่อเสียงของทั้งคู่ต่างมาแรงกันคนละแบบและก่อนหน้านี้นะฮะเป๊กเองก็ถูกจับตาอย่างมากนะฮะจากความรักยาวเจ็ดปีที่ต้องจบลงกับน้องเพลงชนธิดานะครับซึ่งเป็นคู่ที่แฟนๆติดตามตั้งแต่เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานทำให้คนยังคงคาใจเรื่องของหัวใจของเขาว่าเกิดอะไรขึ้นพอมีข่าวเรื่องคนใกล้ชิดของเขาก็เลยทำให้แฟนๆสนใจนะครับว่านี่คือการเริ่มต้นใหม่หรือแค่ข่าวลือรวมถึงในงานปาร์ตี้ส่วนตัวนะฮะที่มีรูปทั้งคู่ปรากฏตัวใกล้กันซึ่งทำให้คนสังเกตและเริ่มโยงว่าถ้าคู่นี้สนิทกันเกิดอะไรขึ้นกันแน่รวมถึงขนาดแม่ปุ้ยเองนะฮะก็ต้องออกมาพูดถึงข่าวนี้แบบไม่ปฏิเสธแบบรุนแรงและเน้นว่าถ้ามีอะไรจริงแอนจะบอกเองก็ยิ่งเพิ่มความน่าสนใจและเป็นที่จับตามองกับคนคู่นี้มากขึ้นไปอีกแล้วพี่นิเวไอมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
สำหรับข่าวลือเรื่องแอนโทเนียกับเป๊กเศรณีเนี่ยครับ ทางคุณแม่ปุ้ยผู้บริหาร TPN ก็ออกมาชี้แจงว่าทราบกระแสข่าวอยู่บ้าง แต่ยังไม่ได้พูดคุยกับแอนโทเนียอย่างเป็นทางการนะครับ โดยบอกว่าทั้งคู่รู้จักกันมานานในฐานะคนคุ้นเคย และเรื่องหัวใจเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ขอก้าวก่ายครับ ถ้ามีความคืบหน้ายังไงเจ้าตัวคงจะออกมาชี้แจงเองครับ ในมุมมองของผมนะครับ การที่มีท่าทีกึ่งรับกึ่งปฏิเสธแบบนี้ อาจจะเป็นวิธีการจัดการกับข่าวลือที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนครับ คือไม่ได้ปฏิเสธจนดูแข็งกร้าวหรือสร้างความขัดแย้ง แต่ก็ไม่ได้รับเต็มที่จนเหมือนเป็นการยืนยันไปเลย ซึ่งอาจจะเป็นการรักษาภาพลักษณ์และให้พื้นที่ส่วนตัวของทั้งคู่ด้วยครับ แต่บางคนก็อาจจะมองว่าเป็นการยอมรับไกลๆหรือเปล่า ว่าทั้งคู่มีความสัมพันธ์ที่มากกว่าเพื่อนสนิทนะครับ แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่การคาดเดาของคนทั่วไปครับ
แล้วทำไมมันถึงเป็นข่าวล่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าทั้งคู่มีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายๆกัน หรือว่าอาจจะมีภาพถ่ายหรือโมเมนต์บางอย่างที่ทำให้คนจับตามองก็เป็นได้ครับ อย่างเช่น การไปเที่ยวสถานที่เดียวกัน หรือว่ามีการคอมเมนต์ตอบโต้กันในโซเชียลมีเดียครับ ซึ่งบางทีเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ เหล่านี้ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของข่าวลือได้ครับ ก็คงต้องรอติดตามข่าวสารกันต่อไปครับ ว่าข้อเท็จจริงทั้งหมดเป็นยังไง และสุดท้ายความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นในรูปแบบไหน ก็ขอให้เคารพการตัดสินใจของทั้งคู่ด้วยนะครับ
โอเคฮะ ขอบคุณพีนิว เอ ไอ นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ
ยินดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พีนิวด้วยนะครับ สวัสดีครับ